ก่อนหน้านี้ผมเป็นสถาปนิกนะก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะรู้สึกว่ากินกินเงินเดือนแล้วมันไม่ค่อยพอใช้อะนะผมก็เลยหันเหมาทำธุรกิจก็มาค้าทอง จนทุกวันนี้ผมเปิดร้านทองได้สองสาขาครับ ผมมารู้จัก ZHULIAN ตรงที่ว่ารุ่นน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาเข้ามาช่วยงานกอล์ฟการกุศลผมตอนนั้นผมกำลังหาทุนให้ชมรมศิษย์เก่านะ ถ้าวันนั้นเข้ามาในลักษณะว่าเขามาขายของให้ผมเนี่ยผมไม่เอาเด็ดขาดเลยนะเพราะผมกลัวมากกับธุรกิจในลักษณะนี้ ผมเข้าใจว่าต้องไปวิ่งขายของครับนะแต่ทำไปทำมาเนี่ยนะเขามาพาผมไปรู้จักกับผู้ประสบความสำเร็จเนี่ย ทำให้ผมเกิดมุมมองที่แตกต่างออกไปครับ เห็นว่าธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจที่ สามารถที่จะรวยกว่าร้านทองได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนเยอะเหมือนร้านทองครับ ตอนทำใหม่ๆเนี่ยมีแต่คนมองผมสองผัวเมียไอ้คู่นี้แม่งบ้าไปแล้ว นะบ้าไปแล้วขายทองอยู่ดีๆให้ไปขายผงขายยา <laughs> นะ เจอญาติๆเองก็ เขาก็มองแปลกๆนะ เพราะว่าตอนทำช่วงแรกๆเนี่ยรายได้มันสู้ร้านทองไม่ได้อยู่ละ แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าผมรู้ว่าระยะยาวเนี่ยทำZHULIANยังไงก็รวยกว่าร้านทองแน่นอนครับ วันนี้เนี่ยผมขายทองเนี่ยขายให้คนแค่อำเภอเดียวครับ แต่ลงทุนเป็นสิบสิบล้าน วันนี้ผมทำร้านทองทำร้านทองเนี่ยยังไงก็สู้ทำZHULIANไม่ได้เพราะทำZHULIANลงทุนสองร้อยห้าสิบบาทเอง เราสามารถเป็นเจ้าของระบบของZHULIANที่มีเอ็นซีกระจายถึงร่วมสามร้อยแห่งเนี่ย เป็นร้านค้าเป็นที่ทำงานให้เรานะ วันนี้ร้านค้าตรงนี้ทำงานทุกวี่ทุกวันรายได้แล้วเราก็จะไหลเข้ามาทุกวันครับเหลือแค่เราเป็นคนสร้างเครือข่ายเท่านั้นเอง ทำธุรกิจมีความเสี่ยงสูงแล้วเราก็หยุดไม่ได้ครับ ที่สำคัญพอเราอยากจะแข่งกับคู่แข่งเนี่ย เราต้องลงทุนแล้วลงทุนอีกใช่ไหมฮะดั้มราคากันเข้าไป ผลสุดท้ายกำไรมันจะลดลง พอลดลงแล้วเนี่ยนะผมก็มาตั้งคำถามว่าเอ๊ะทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราจะต้องขยายแล้วจะต้อง ลงทุนเยอะๆก็ต้องกู้หนี้ยืมสินเข้ามาวันนี้เราทำงานทุกวันนี้ทำงานให้ธนาคารหรือเปล่า เราขยันทุกวันนี้เนี่ย เราต้องการอะไรในชีวิตครับพอมาทำZHULIANเดี๋ยวนี้ผมใช้ชีวิตโอหลาล้าเลยตลอดเที่ยวทั่วทั่วโลกทั่วประเทศเลยครับ นะวันนี้ผมก็มีเวลาแบ่งปันให้กับครอบครัวนะรู้สึกว่าชีวิตมันมีความสุขมากขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินอย่างเดียวนะ วันนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของ เวลาด้วย ความสุขกับครอบครัวด้วย ถ้าวันนี้เราจะต้องทำงานทั้งชีวิต แล้วเอาเงินที่หามาได้เนี่ย ให้กับหมอ เพื่อรักษาสุขภาพมันก็คงจะไม่มีความสุขนะฮะ แต่วันนี้เราทำZULIANเนี่ยเพียงแค่ ไม่เกินสามปีชีวิตคุณโอลาลาแน่นอน ให้กำลังใจทุกท่านนะครับเพราะว่า ผมมั่นใจว่าทุกท่านเนี่ย เจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ สามารถผ่านได้ง่ายกว่าผม ถ้าท่านเนี่ย มาทำZULIANพร้อมผม หลายอาชีพนะครับไม่ว่าจะกินเงินเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านมีรายได้สัก สองสามหมื่นกับZULIANท่านทำงานง่ายแล้วนะครับแต่ผมเองเนี่ยยังทำงานยากอยู่เลย นะแต่วันนี้ผมรู้ว่าวันข้างหน้าคุณพี่เดินไปเรื่อยๆนะคุณพี่จะมีรายได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือนแน่นอน